เวลาดูหนัง โดยเฉพาะหนังดังๆ เรามักจะเห็นแต่ภาพสวยๆ นักแสดงเก่งๆ ฉากอลังการ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า เบื้องหลังกล้อง เบื้องหลังรอยยิ้มของนักแสดง หรือฉากแอคชั่น มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง วงการฮอลลีวูดไม่ได้มีแค่แสงสีและความสำเร็จเสมอไป มันมีความมืดมน โชคร้าย และเรื่องราวสุดสยองที่เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะกับหนังบางเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะมีอาถรรพ์หรือว่าคำสาปบางอย่างตามติด มันไม่ใช่แค่เรื่อง มันไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ แต่เป็นอุบัติเหตุร้ายแรง โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝัน ที่เกิดขึ้นกับทีมงาน และนักแสดงกลางกองถ่าย พรากชีวิต ทำลายอนาคต และทิ้งบาดแผลไว้กับผู้ที่เกี่ยวข้องไปตลอดกาล และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสิบอันดับหนังที่ถูกขนานนามว่าต้องคำสาป ไม่ว่าจะความเฮี้ยน ความซวย หรืออะไรก็ตามแต่ มันได้นำมาซึ่งเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นจริงในกองถ่าย Passion of the Christ เรื่องนี้อาจจะแตกต่างจากเรื่องที่ตามมานิดหน่อย มันไม่ใช่หนังสยองขวัญโดยตรง แต่เป็นภาพยนตร์มหากาพย์ที่อิงประวัติศาสตร์ศาสนาที่ดังไปทั่วโลก แต่เบื้องหลังการถ่ายทำนั้น มันเต็มไปด้วยความยากลำบาก และเหตุการณ์ที่เกือบจะพรากชีวิตนักแสดงนำไป Passion of the Christ เป็นผลงานกำกับของเมลกิฟสันในปี สองพัน สี่
She's based in Rome.
หนังเรื่องนี้
She went there as
ถ่ายทอดเรื่องราว สิบสอง ชั่วโมงสุดท้าย
she could.
ก่อนการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูอย่างสมจริง
And then she
และรุนแรงที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เคยมีมา
film started
แต่ความสมจริงนั้นไม่ได้มาอยู่แค่บนจอ
up, and I thought
จิมคาวิเซล
Gibson did
ผู้รับบทพระเยซูนั้นต้องเผชิญกับบททดสอบทางร่างกายที่หนักหนาสาหัส
Nine
ชนิดที่ว่า
pieces, yeah.
มันหลุดออกมาจากในบทเลยทีเดียว
And uh,
ตลอดการถ่ายทำ
six months
คาวิเซล
by, and
ต้องทนทุกข์สารพัดอย่าง ไหนจะไหล่หลุด
I got a phone call
ตอนแบกไม้กางเขนที่หนักจริงๆว่ากันว่าหนักราวๆเจ็ดสิบกิโล
It was Mel Gibson's
โดนแส้เฆี่ยนพลาดจนเป็นแผลลึกจริงๆบนแผ่นหลัง
on a movie called Mavericks.
เป็นปอดบวม
Put aside
และภาวะไฮโปเทอร์เมียหรือตัวเย็นเกิน
um,
จากการที่ต้องเปลือยกาย
and just
ในการถ่ายทำฉากตรึงกางเขน
which is
ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นเป็นเวลานานหลายชั่วโมง แถม
otherworldly or inspired by or sometimes
ต้องต่อสู้ กับการติดเชื้อที่ผิวหนังอีกต่างหาก
forget about everything and just
แต่เรื่องที่พีคที่สุด
right in onto what he
และทำให้หลายคนมองว่ามันไม่ธรรมดาคือ จิมคาวิเซลถูก ฟ้าผ่า
necessarily the way you visualized it, but sometimes it was something else, but it wasn't
ใช่เขาถูกฟ้าผ่า ขณะที่เขาเนี่ย
It's like,
กำลังถ่ายทำฉากเทศนาบนภูเขา
I never thought of that.
เคราะห์ยังดีที่ไม่ได้อันตรายถึงชีวิต
You know, you talk
และไม่ใช่แค่คาวิเซลคนเดียว
and then you go on,
แจนมิเชลินี
wasn't trying.
ผู้ช่วยผู้กำกับเองก็ถูกฟ้าผ่าในกองถ่ายเหมือนกัน แถมโดนตั้งสองครั้ง
And uh, that effortlessness and
ความทรมานทางร่างกาย และอุบัติเหตุสุดช็อกที่เกิดขึ้นกับจิมคาวิเซล
ease with which I think
ทำให้หลายคนมองว่า
you don't often see that.
นี่ อาจจะเป็นบท ทดสอบที่เขาต้องเผชิญในการสวมบทบาทอันศักดิ์สิทธิ์นี้
It was not a
หรือว่าบางทีการถ่ายทอดเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและความเจ็บปวดระดับนี้ มันอาจนำพาเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาและอันตรายเข้าสู่กองถ่าย
horrendous stuff.
ก็เป็นได้ มาโกยผีซะละ
Gory.
เอทุกหลายคนอาจไม่คุ้นชื่อนี้ซ้ำ ต้องบอกเลยว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยพิเศษและขนลุกมากๆนะครับ เพราะ มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในกองถ่าย หรือโศกนาฏกรรมหลังหนังฉาย แต่มันคือบทภาพยนตร์ต้องคำสาปที่จนถึงตอนนี้หนังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานะ เอทูกจริงๆหมายว่าอาตูก เนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยมันเป็นหนัง comedy เกี่ยวกับชาวเอสกิโมที่เดินทางจาก阿拉สกามาผจญภัยในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์ก ฟังดูก็เหมือนจะไม่มีพิษมีภัยไงหนัง comedy เนาะ แต่ที่น่าสะพรึงก็คือ นักแสดงตลกชื่อดังหลายต่อหลายคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือแสดงความสนใจในการรับบทนำหนังเรื่องนี้ กลับต้องมีอันเป็นไป หรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควรอย่างน่าประหลาด คนแรกคือตำนานตลกผู้ล่วงลับจอห์นเบลูชีเขาอ่านบท และแสดงความสนใจอย่างมาก แต่ไม่นานหลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เขาก็ได้เสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด อันนี้ดูเหมือนบังเอิญเนาะ มันมาจากชีวิตส่วนตัวเขามากกว่า แต่หลายปีต่อมาบทนี้ ตกไปอยู่ในมือของแซมคินิสัน นักแสดงตลกสุดห่าม เขาถึงขั้นถ่ายทำไปได้บางส่วนด้วยซ้ำ แต่ก็มีปัญหาจนโปรเจกต์หลุดไป และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คินิสัน ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทางรถยนต์ ยังไม่จบบทของอาทูกนั้นถูกส่งไปยังจอห์นแคนดี้ นักแสดงร่างท้วมขวัญใจมหาชน ว่ากันว่าเขากำลังอ่าน และกำลังพิจารณาบทนี้อยู่เลย ก่อนที่เขาเนี่ยจะเสียชีวิตด้วยการหัวใจวายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และล่าสุด คนที่เข้ามาพัวพันคือคริสฟารี ตลกหุ่นหมี ที่หลายคนมองว่าเป็นทายาทของเบลูชีเขาก็ตือรือร้นอย่างมากที่จะรับบทนี้ แต่แล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาก็ได้เสียชีวิตลงจากการเสพยาเกินขนาดอีกคนหนึ่ง เหมือนกับจอห์นเบลูชีไม่มีผิด สี่นักแสดงตลกชื่อดัง สี่ชีวิตที่ต้องจบลงอย่างกระทันหัน และทุกคนที่เคยเกี่ยวข้องกับบทหนังเรื่องนี้เนี่ยมันอาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่น่าเศร้า หรือว่าบทหนังเรื่องนี้ มีอะไรบางอย่างแฝงอยู่หรือเปล่า หลังจากโศกนาฏกรรมของคริสฟารีก็แทบไม่มีใครกล้าพูดถึงหรือหยิบบทอาทูกขึ้นมาปัดฝุ่นอีกเลย มันถูกเก็บเข้ากรุและกลายเป็นตำนานบทหนังต้องคำสาปที่อันตรายเกินกว่าจะแตะต้อง และเป็นเรื่องราวชวนน่าขนลุกว่าแค่ตัวอักษรบนหน้ากระดาษก็อาจนำพาสู่ความตายได้ Apocalypse Now หนังเรื่องนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องผีสางหรืออาถรรพ์เหนือธรรมชาติโดยตรง แต่ถ้าพูดถึงคำว่ากองถ่ายนรกแตกหรือ production หายนะ ชื่อของหนังเรื่องนี้ ต้องติดโผอันดับต้นๆอย่างแน่นอน Apocalypse Now หรือชื่อไทยกองพันอำมหิต หนังสงครามเวียดนามสุดคลาสสิกของผู้กำกับฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นี้ กว่าจะมาเป็นหนัง masterpiece ให้เราดูได้ เบื้องหลังการถ่ายทำนั้นโคตรจะฝันร้ายนะครับคำสาปเรื่องนี้ไม่ใช่ผี แต่เป็นหายนะสารพัด ที่ประดังเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน เริ่มตั้งแต่การถ่ายทำที่ยืดเยื้อจากที่วางแผนไว้แค่ไม่กี่สัปดาห์กลายเป็นปีกว่า งบประมาณบานปลายไปหลายเท่าตัว ถ่ายทำกันในป่าลึกของฟิลิปปินส์ พวกเขาต้องเผชิญกับพายุไต้ฝุ่น พัดถล่มกองถ่าย จนฉากสำคัญนั้นพังพินาศจนต้องสร้างกันใหม่ แต่ที่หนักหนาที่สุดก็คือ คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับนักแสดงนำมาร์ตินชีน ผู้รับบทกัปตันวิลลาร์ด เกิดอาการหัวใจวายกระทันหัน ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุแค่ สามสิบ ปี แต่โชคดีที่เขารอดมาได้ แต่ก็ต้องทำให้การถ่ายทำเนี่ยหยุดชะงักไป แล้วก็มีเรื่องของนักแสดงเจ้าปัญหาอย่างมาร์ลอนแบรนโดที่มารับบทผู้พันเคิร์ช ปรากฏว่าเขามากองถ่ายในสภาพอ้วนฉุเกินบทไปมาก แถมยังไม่ได้เตรียมตัวหรือท่องบทมาเลย ทำให้คอปโปล่าต้องปรับบท แล้วก็ด้นสดหน้างานกันเยอะมาก ไหนจะเดนนิสฮอปเปอร์ที่มีข่าวลือหนาหูว่าเรื่องการใช้ยาเสพติดทำให้พฤติกรรมในกองถ่ายค่อนข้างคาดเดาไม่ได้ ความวุ่นวายทั้งหมดนี้มันกดดันให้ผู้กำกับฟรานซิสฟอร์ดคอปโปล่าเขาเนี่ยทุ่มเงินสุดตัวไปมหาศาลน้ำหนักลดฮวบ อยู่ในสภาวะเครียดจัดจนแทบจะสิ้นสติ ถึงขั้นพูดเลยว่าหนังของผมนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเวียดนาม แต่มันคือเวียดนามจริงๆ แล้วก็มีรายงานที่ว่าเขาเนี่ยเคยขู่จะทำร้ายตัวเองหลายต่อหลายครั้ง จริงๆคำมันแรงกว่านี้น่าจะบอกเข้าใจนะครับ แม้เรื่องนี้จะไม่มีอาถรรพ์เหนือธรรมชาติหรือผีอะไร แต่ Apocalypse Now คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของกองถ่ายที่กลายเป็นสมรภูมิรบของจริง เต็มไปด้วยอันตราย ความบ้าคลั่ง และเฉียดตาย จนถูกมองว่าโปรดักชันต้องคำสาปที่เกือบจะทำลายทุกคนที่เกี่ยวข้องไปพร้อมๆกัน แต่น้อยมันก็เป็นผลงานชิ้นเอกนะครับ Masterpiece เลยก็ว่าได้ The Conqueror นี่คือตัวอย่างที่น่าเศร้าและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่ง ที่แสดงเห็นว่าบางครั้งคำสาปมันไม่ได้มาจากเรื่องลึกลับ แต่มันมาจากสิ่งที่มนุษย์สร้างเอง และมันส่งผลกระทบร้ายแรงในระยะยาวอย่างคาดไม่ถึง เรากำลังพูดถึงหนังฟอร์มยักษ์ แต่ก็ล้มเหลวด้วยคำวิจารณ์จาก The Conqueror ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นำแสดงโดยซุปตาคาวบอย อย่างจอห์นเวนในบทเจงกิสข่าน ที่โคตรจะ whitewashing สุดๆนะครับ เอาคนอเมริกันมาเล่นเป็นเจงกิสข่านน่ะแต่ความผิดพลาดไม่ได้มีแค่การเลือกนักแสดงนำ ไหนายแท้จริงของหนังเรื่องนี้ คือการตัดสินใจเลือกสถานที่ถ่ายทำ ทีมงานยกกองกันไปถ่ายทำที่รัฐยูทาห์ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ของรัฐบาลสหรัฐในรัฐเนวาดา และที่สำคัญก็คือมันเป็นพื้นที่ใต้ลมจากจุดทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ที่เพิ่งทำการทดสอบไปเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ เรียกว่าไม่ทำการบ้านมาเลย นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่านักแสดงและทีมงานกว่า สองร้อยยี่สิบ ชีวิต ต้องทำงานอยู่ท่ามกลางฝุ่นกัมมันตภาพรังสีที่มองไม่เห็น พวกเขาสูดดมมันเข้าไป สัมผัสมัน มันปนเปื้อนไปทั่วกองถ่ายทั้งเสื้อผ้าอุปกรณ์ประกอบฉากหรือแม้แต่อาหาร มีเรื่องเล่ากันว่า โปรดิวเซอร์โฮเวิร์ด ชิลส์ยังสั่งขนดินจาก location นั้นกลับมาฮอลลีวูด เพื่อใช้ถ่ายซ่อมซ้ำด้วย ผลลัพธ์ของมันนั้นไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่มัน ค่อยๆคืบคลานเข้ามาอีกหลายปีต่อมา มีสถิติน่าสนใจระบุว่าจากจำนวนทีมงานและนักแสดง สองร้อยยี่สิบ คน มีถึง เก้าสิบเอ็ด คน ที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง และในจำนวนนั้นอย่างน้อย สี่สิบหก คนเสียชีวิตด้วยโรคร้ายนี้รายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งนักแสดงนำก็มีทั้งจอห์นเวน ซูซานเฮเวิร์ด แอกเนสโมเฮด และผู้กำกับดิกพาวเวล ทุกคนนั้นเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในเวลาต่อมา หรือนักแสดงอย่างเปโดร อาร์เมนดาริสนั้น ที่พอรู้ตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนี่ ไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์ผีสางแต่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความประมาทล้วนๆ และการมองข้ามอันตราย จากกัมมันตภาพรังสีในยุคนั้นทำให้ Conqueror ถูกจดจำในฐานะหนังต้องสาป ที่คำสาปนั้นคือมะเร็งซึ่งฆ่าชีวิต ผู้ที่เกี่ยวข้องไปเกือบครึ่งในกองถ่าย มันคือบทเรียนราคาแพงที่น่าสะเทือนใจที่สุดครั้งหนึ่งในกองถ่ายภาพยนตร์ Rosemary Baby เรื่องนี้คือหนังแนวขึ้นหิ้งแนว Psychological Horror ที่สร้างความหลอนติดตามผู้ชมมาจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องราวโชคร้ายที่เกิดขึ้นนอกจอ ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องมันก็สยองไม่แพ้ในหนังเลยทีเดียวเผลอๆสยองกว่าอีก Rosemary Baby เป็นผลงานการกำกับของโรมันโปลันสกี้ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หนังเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เริ่มสงสัยว่าเพื่อนบ้านสูงวัยที่ใจดีของเธอนั้นแท้จริงแล้วเป็นสมาชิกของลัทธิซาตานที่วางแผนจะใช้เธอเป็นผู้อุ้มท้องทายาทของซาตาน แค่ในเรื่องนี้ก็ดูหลอนละ แต่ความน่ากลัว มันไม่ได้หยุดแค่ในฟิล์ม เพราะหลังจากหนังออกฉายได้ไม่นาน โศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฮอลลีวูดได้เกิดขึ้น สิงหาคม หนึ่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งปีกว่าๆหลังจากหนังออกฉายเนี่ยชารอนเทสภรรยาสาวที่กำลังตั้งครรภ์แปดเดือนของโรมันโปลันสกี้พร้อมเพื่อนอีกสี่คน ถูกสมาชิกลัทธิครอบครัวแมนสันของชาวแมนสันนั้นบุกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านพักของเธอเอง การฆาตกรรมที่ป่าเถื่อนและไร้เหตุผลนี้ ทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่ามันจะเชื่อมโยงกับเนื้อหาเกี่ยวกับลัทธิซาตานใน Rosemary Baby ที่โปลันสกี้เพิ่งกำกับไป และยังไม่หมดแค่นั้น วิลเลียมคาสเทิลโปรดิวเซอร์ของหนัง ก็ล้มป่วยหนัก ด้วยอาการนิ่วในไตหลังจากหนังออกฉายได้ไม่นาน มีรายงานว่าในช่วงที่เขารักษาตัว เขาเกิดการหวาดระแวงจนเพ้อออกมาว่าโรสแมรี่ได้โปรดวางมีดลงเดี๋ยวนี้ ราวกับว่าถูกตัวละครในหนังนั้นหลอกหลอน นอกจากนี้คริสตอฟโคเมดา นักแต่งเพลงประกอบหนังชาวโปแลนด์ที่เป็นเพื่อนสนิทกับโรมันโปลันสกี้ก็ประสบอุบัติเหตุ ตกหน้าผาได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตในเวลาต่อมา มีหลายคนบ่งชี้ว่า มันคล้ายกับชะตากรรมของตัวละครฮันต์ตัวละครหนังในเรื่อง ที่ตกในอาการโคม่า และเสียชีวิตหลังจากพยายามจะเตือนโรสแมรี่ถึงอันตรายโศกนาฏกรรมสุดสยอง โปรดิวเซอร์ที่ล้มป่วยและหวาดผวา นักแต่งเพลงที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า เรื่องร้ายๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรสแมรี่เบบี้ ทำให้หลายคนเชื่อว่าการหยิบยกเรื่องราวของซาตานและลัทธิมืดมาสร้างเป็นหนังเนี่ย อาจจะเป็นการเปิดประตูเชื้อเชิญสิ่งชั่วร้ายมาเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นคำสาป หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่น่าตกใจ มัน ก็ได้ทิ้งรอยมลทินและความเศร้า ไว้กับหนังเรื่องนี้ไปตลอดกาล The Exorcist ถ้าจะพูดถึงหนังสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาล ชื่อของหนังเรื่องนี้ต้องผุดขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆในใจของใครหลายคนแน่นอน และแน่นอนว่าตำนานความเฮี้ยนและความชั่วร้ายในกองถ่ายนั้น ก็ขึ้นชื่อลือชาไม่แพ้กัน The Exorcist ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หนังที่สร้างปรากฏการณ์ความกลัวไปทั่วโลกทำเอาคนดูในยุคนั้นช็อกสติแตก อาเจียน หรือเป็นลมคาโรงหนังกันมาแล้ว แต่เบื้องหลังความสยองบนจอนั้น กองถ่ายเอง ก็เจอเรื่องประหลาดและน่ากลัวไม่หยุดหย่อน เหตุการณ์ที่พูดถึงมากที่สุดก็คือ เหตุการณ์ไฟไหม้ปริศนา ที่จู่ๆก็เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในสตูดิโอ เผาฉากบ้านของครอบครัวแมคนิวที่ใช้ในการถ่ายทำหลัก วอดวายเกือบทั้งหมด แต่ที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ ไฟ ไม่ได้แตะต้องห้องนอนของเลแกน ที่เล่นเป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกผีสิงเลยแม้แต่น้อย ห้องนั้น รอดพ้นจากเปลวไฟ มาได้อย่างน่าประหลาดใจสุดๆทำให้ทีมงานต้องเรียกบาทหลวงจริงๆ มาทำพิธีปัดเป่าในกองถ่ายเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่เรื่องเหนือธรรมชาติ นักแสดง ก็เจออุบัติเหตุหนักๆนะครับ อย่างเอเลนเบิร์นสตีนผู้รับบทแม่ ได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังอย่างถาวร หลังจากการถ่ายทำฉากที่เธอเนี่ยถูกเลแกนผลักกระเด็น เพราะทีมงานดึงสลิงแรงเกินไป เสียงกรีดร้องของเธอในฉากนั้น ว่ากันว่าเป็นเสียงร้องที่มาจากความเจ็บปวดจริงๆ ลินดาแบลร์ผู้รับบทเลแกนเอง ก็ได้รับบาดเจ็บที่หลังเช่นกัน จากการถ่ายทำฉากเตียงผีสิงที่เขย่าอย่างรุนแรง ซึ่งมีรายงานว่าอุปกรณ์กลไกของเตียงเนี่ยทำงานพลาดด้วย แต่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือสถิติการเสียชีวิตของผู้ที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ ว่ากันว่ามีมากถึง เก้า คนที่เสียชีวิตในช่วงระหว่างการถ่ายทำหรือหลังจากนั้นไม่นาน รวมถึงนักแสดงบางคนเช่น เช่นแจ็คแมคโกเลนที่รับบทผู้กำกับหนังในเรื่อง และฟาริกี้มาเรียลอสที่รับบทแม่ของพ่อหลวงคาลาส และยังมีญาติสนิทของนักแสดงและทีมงานหลายคนด้วย ไฟไหม้ปริศนา อุบัติเหตุรุนแรง และการเสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายคนเชื่อว่าการหยิบยกเรื่องราวการต่อสู้กับปีศาจที่ทรงพลังขนาดนี้มาเป็นหนัง อาจเป็นการรบกวน หรือท้าทายพลังงานมืดบางอย่าง จนนำมาซึ่งอาถรรพ์ความโชคร้ายต่างๆ ให้กับกองถ่าย Exorcist อย่างแท้จริง นี่คือหนังที่ไม่ได้น่ากลัวแค่บนจอ แต่เบื้องหลังของมันนั้นก็สั่นประสาทไม่แพ้กันเลยทีเดียว แต่ภาคต่อมาก็ไม่เป็นไรนะ Twilight Zone The Movie นี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาถรรพ์หรือเรื่องเหนือธรรมชาติใดๆ แต่นี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงกลางกองถ่าย เป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในกองถ่ายภาพยนตร์ และมันได้เปลี่ยนแปลงมาตรฐานความปลอดภัยในการถ่ายทำไปตลอดกาล Twilight Zone The Movie ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งมีการนำซีรีส์คลาสสิกชื่อดังมาสร้างใหม่ ในรูปแบบคนหนัง สี่ ตอนจบ คล้ายกับ สี่ แพร่ง โดยผู้กำกับชื่อดังถึง สี่ คน แต่หายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้น ในตอนที่กำกับโดยจอห์นแลนดิส ตอนดังกล่าว ดัดแปลงมาจากตอน Time Out ในซีรีส์ต้นฉบับเนี่ย เล่าเรื่องราวของชายเหยียดผิว ที่รับบทเดวิดมอลโร ซึ่งต้องย้อนเวลาไปเผชิญกับชะตากรรมของกลุ่มคนที่เขาเกลียดชัง ฉากที่เป็นจุดเกิดเหตุ คือฉากที่ตัวละครมอลโรต้องหลบหนีการไล่ล่าในสงครามเวียดนาม โดยต้องอุ้มเด็กชาวเวียดนามสองคนข้ามแม่น้ำ ขณะที่มีเฮลิคอปเตอร์บินอยู่เหนือศีรษะ และมีการใช้เอฟเฟกต์ระเบิดประกอบฉากด้วย คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ขณะที่กำลังถ่ายทำฉากสุดอันตรายนี่เอง สิ่งที่ไม่คาดฝันและเลวร้ายที่สุดก็ได้เกิดขึ้น เฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำประกอบฉาก เกิดสูญเสียการควบคุมอย่างกระทันหัน คาดว่าเกิดจากเอฟเฟกต์แรงระเบิดที่อยู่ใกล้เคียง ทำให้ใบพัดส่วนหางเสียหาย เฮลิคอปเตอร์หมุนคว้างและตกลงมาอย่างรวดเร็ว ใบพัดของเครื่องฟาดมาที่วิกมอลโล และนักแสดงเด็กไมก้าดินเลย์วัยเจ็ดขวบจนเสียชีวิตทันที ส่วนนักแสดงเด็กอีกคน เรเน่ชินยี่เฉิน วัยหกขวบนั้นก็ถูกเครื่องเฮลิคอปเตอร์ทับจนเสียชีวิตทั้งสามคนเสียชีวิตคาที่กลางกองถ่ายอย่างน่าสยดสยอง อุบัติเหตุครั้งนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก และนำไปสู่การฟ้องร้องการดำเนินคดีในข้อหาประมาทเลินเล่อจนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย กับผู้กำกับจอห์นแลนดิสและทีมงานอีกหลายคน แม้ว่าสุดท้ายศาลจะตัดสินให้พวกเขาพ้นผิดก็ตาม นอกจากนี้ยังมีการเปิดโปงเรื่องการจ้างนักแสดงเด็กที่ผิดกฎหมายให้ทำงานเกินเวลา และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อันตรายอย่างยิ่ง แม้จะไม่มีเรื่องผีสาง แต่โศกนาฏกรรมกลางกองถ่าย The Twilight Zone The Movie คือฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริง มันคือบทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยสามชีวิต และเป็นเครื่องเตือนใจถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอในโลกของการสร้างภาพยนตร์ หากขาดความระมัดระวังและความใส่ใจในความปลอดภัย เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ฮอลลีวูดอย่างแท้จริง The Crow นี่เป็นโศกนาฏกรรมที่โด่งดัง และสะเทือนใจที่สุดครั้งหนึ่งในวงการภาพยนตร์ เป็นการสูญเสียดาวรุ่งพุ่งแรงไปอย่างไม่มีวันกลับ ในขณะที่กำลังสวมบทตัวละครที่ฟื้นจากความตาย The Crow หรือในชื่อไทยอีกาพญายม หนังแอคชั่นแฟนตาซีสไตล์โกธิก ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และแจ้งเกิดให้กับแบรนดอนลี ลูกชายคนเดียวของตำนานกังฟูบรูซลี
The comic book is an underground comic book.
แต่โชค ร้าย ที่เขาไม่มีโอกาส ได้เห็นความสำเร็จของมัน
Uh, it's not Spider-Man or Superman, you know, it's not something uh,
หนังเรื่อง นี้ สร้างจากหนังสือการ์ตูน เล่าเรื่องราวของเอริก
mass consumption.
ดราเวน นักดนตรีร็อกที่ถูกฆาตกรรมพร้อมคู่หมั้น
And
และได้รับ พลังเหนือธรรมชาติจากอีกาให้เขาเนี่ยฟื้นคืนชีพจากความตายเพื่อตามล่าล้างแค้น
it has a very hard edge.
แต่โชคชะตากลับเล่นตลกอย่างน่าเศร้า วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เหลือการถ่ายทำอีก ไม่กี่วันก็จะปิดกล้อง
I think the film
กองถ่าย
is quite faithful to the comic.
กำลังถ่าย
I hope that it
ฉากที่ตัวละครเอริก ดราเวนถูกยิงเสียชีวิต
in terms of preserving that hard
ซึ่งเป็นฉากย้อนอดีตก่อนที่เขาจะคืนชีพ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝัน
style that
และเป็นหายนะที่สุดได้เกิดขึ้น ปืนประกอบฉากที่ควรจะบรรจุเพียงกระสุนเปล่า
we had the
กลับมีหัวกระสุนจริง หรือชิ้นส่วนของหัวกระสุนจาก
responsibility to fill in some gaps that aren't necessarily there in the comic book because they're different mediums.
dummy round ที่ใช้ ถ่ายฉาก close-up ก่อนหน้า ติดค้างอยู่ในลำ ติดค้างอยู่ในลำกล้อง
You know, you don't
โดยไม่มีใครสังเกตเห็น
tell a cohesive narrative story in a comic book.
เมื่อนักแสดงไมเคิ ลแมสซี่
You can
ผู้รับบทตัวร้ายในเรื่อง
images
เหนี่ยวไก ตามบท
a lot of
แรงดันจากกระสุนเปล่า ได้ขับดันหัวกระสุนที่ค้างอยู่ให้พุ่งออกมา
You know, especially
และเจาะเข้าที่หน้าท้องของแบรนดอนลีอย่างจัง
yellows. Right from
แม้จะรีบนำส่งโรงพยาบาล
I had we discussed
และพยายามผ่าตัดช่วยชีวิตนานหลายชั่วโมง
and blue.
แต่สุดท้ายแบรนดอนลี
But that's definitely a very
ก็เสียชีวิตในวัยเพียง ยี่สิบแปด ปี
important part. We've in terms of
เขาเสียชีวิตจริง
color, the red is kind of
ในฉากที่ตัว ละครเขากำลังจะตาย
the revenge color when shoot the whole film in black and white.
เป็นโศกนาฏกรรมที่ซ้อน ทับ
Personally, I love black and white.
กับเรื่องราวในหนังอย่างน่าสะพรึงกลัว
I think
การเสียชีวิตของแบรนดอน ลีช็อกคนทั้ง
it's great to do that and show
วงการ ทำให้การ ถ่ายทำ
perhaps just uh,
ต้องหยุดชะงักไป
flashbacks
สุดท้ายทีมงาน
part of Eric
ตัดสินใจสร้างหนังต่อจนเสร็จเพื่ออุทิศให้กับเขา
real life, his life when he was alive,
โดยใช้ stunt double และ เทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกในยุคแรกๆ
show those Christ.
เข้ามาช่วยในฉากที่ถ่ายทำยังไม่เสร็จ
But uh,
The Crow กลายเป็นหนังคัลต์คลาสสิกที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก
unfortunately, realities, the
แต่ความสำเร็จนี้
shitty realities
ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้
opportunity to do that.
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เรื่องความปลอดภัยในการใช้อาวุธปืนประกอบฉากอย่างเข้มงวดมากขึ้น
A supernatural situation
และมันก็ได้ตอกย้ำตำนานอาถรรพ์ตระกูลลี
the dead.
ที่หลายคนเชื่อว่า The Crow
And
จึงไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคืออนุสรณ์สถานอันน่าเศร้า
enjoy most
ของดาวดวงหนึ่งที่ดับแสงไปก่อนเวลาควร Poltergeist
Poltergeist.
และถ้าจะพูดถึงคำสาปแห่งฮอลลีวูดหรือหนังผีอาถรรพ์ชื่อของหนังชุดนี้จะต้องติดอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอน
Knows what scares you.
เพราะโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับนักแสดงเนี่ยมาทั้งน่าเศร้าและชวนขนหัวลุกอย่างยิ่ง Poltergeist หนังผีสุดคลาสสิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่อำนวยการสร้างและเขียนบทโดยสตีเวนสปีลเบิร์กเลยนะ และกำกับโดยโทบี้ฮูเปอร์ หนังเล่าเรื่องราวของครอบครัวชานเมืองที่ต้องเผชิญกับวิญญาณร้ายในบ้านหลังใหม่ ที่เริ่มต้นเหมือนจะเป็นแค่ขี้เล่น แต่กลับทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ประโยค They are here กลายเป็นตำนานไปเลย แต่ความสยองขวัญนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในจอหนังเท่านั้น เพราะดูเหมือนว่าคำสาปบางอย่างได้ติดตามนักแสดงหลายคนในหนังชุดไตรภาคนี้ไปสู่โลกความจริงด้วย เริ่มต้นที่โดมินิกดัน ผู้รับบทเดน่าพี่สาวคนโตในหนังภาคแรก หลังจากหนังฉายไปได้เพียงไม่กี่เดือน เธอก็ถูกแฟนหนุ่มที่กำลังระหองระแหงบีบคอจนเสียชีวิตอย่างน่าสลด ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นอาถรรพ์ที่ช็อกวงการแล้ว ต่อมาใน Poltergeist ทู The Other Side นักแสดงสองคนก็เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกัน จูเลียนเบค ผู้รับบทบาทหลวงเฮนรี่เคน เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารระหว่างการถ่ายทำ วิลแซมสัน ผู้รับบทหมอผีเดนแดงเทรลเลอร์ ก็เสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดหัวใจและไตวาย หลังจากหนังฉายได้ไม่นาน แต่ที่สะเทือนใจและตอกย้ำตำนานคำสาปแต่โปรโตไกส์มากที่สุด คือการจากไปของเฮเธอร์โอลูค หนูน้อย ผู้รับบทแคโรลแอน ตัวละครเอกของเรื่องทั้งสามภาค เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ด้วยอาการลำไส้อุดตันเฉียบพลัน และภาวะช็อกจากการติดเชื้อในวัยเพียง สิบสอง ปี ก่อนที่โปรโตไกส์ทรีจะเข้าฉายด้วยซ้ำ การเสียชีวิตของเธอนั้นทำให้หลายคนเชื่อสนิทใจว่าหนังเรื่องนี้ต้องคำสาปจริงๆ ซึ่งมีทฤษฎีหนึ่งที่หลายคนเชื่อกันว่าเป็นสาเหตุที่หนังอันนี้ต้องคำสาป โดยมีข่าวลือว่าในฉากสระว่ายน้ำสุดสยองในหนังภาคแรก ทีมงานได้ใช้โครงกระดูกมนุษย์จริงๆมาประกอบฉากด้วย เพราะในตอนนั้นการจะหาซื้อโครงกระดูกจริงมันง่ายและถูกกว่าการทำโครงกระดูกปลอมขึ้นมา นักแสดงหญิงโจเบธวิลเลียม ผู้รับบทแม่ก็เคยยืนยันเรื่องนี้ การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการลบหลู่ผู้ตาย และอาจเป็นการปลดปล่อยวิญญาณร้ายหรืออาถรรพ์ออกมาสู่กองถ่ายและผู้ที่เกี่ยวข้อง และไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญที่น่าเศร้า หรือเป็นผลมาจากคำสาปจริงๆ แต่การเสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง และน่าสลดใจของนักแสดงหลายคน ทำให้โปรโตไกส์กลายเป็นหนังที่ถูกจดจำในฐานะหนึ่งในภาพยนตร์ที่ต้องคำสาปที่สุดตลอดกาล ทิ้งไว้เพียงความเศร้าและความสงสัยที่ไม่มีคำตอบ
If this
The Omen
where does it?
และแล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้าย หนังที่ถูกกล่าวขานว่าต้องคำสาปมากที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์
Tremendous.
เรื่องราวความโชคร้าย อุบัติเหตุ และความตายที่รายล้อมหนังเรื่องนี้มันทั้งแปลกประหลาด และน่าสะพรึงกลัว และเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนยากที่จะเชื่อว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ The Omen หรือในชื่อไทย อาถรรพ์หมายเลขหก ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หนังเล่าเรื่องราวของทูตอเมริกันที่รับเลี้ยงเด็กชายคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัวว่าเด็กคนนี้คือบุตรแห่งซาตาน หรือแอนติไครสต์ผู้ที่จะนำมาซึ่งวันสิ้นโลก แค่พล็อตก็ชวนสยองแล้ว แต่เรื่องราวเบื้องหลังหนังนั้นสยองยิ่งกว่า คำสาปของ The Omen มันเริ่มตั้งแต่ก่อนการถ่ายทำและลากยาวไปจนถึงหลังหนังฉายเลย เริ่มจากเรื่องเบาๆ แต่ก็ไม่เบาเท่าไหร่ อย่างฟ้าผ่าเครื่องบินที่เกรกอรีเปก นักแสดงนำนั่ง ตัวเครื่องบินเนี่ยเกิดถูกฟ้าผ่ากลางอากาศ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเครื่องบินที่เดวิดเชสเซอร์ผู้เขียนบทนั่งก็ถูกฟ้าผ่าอีก ยังไม่พอ ฮาวิเบิร์นฮาร์ดผู้อำนวยการสร้างเองก็เกือบจะถูกฟ้าผ่าตอนอยู่ในกรุงโรม ฟ้าผ่าสามครั้งกับสามคนที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ ยังมีเรื่องระทึกขวัญอีก โรงแรมที่ผู้กำกับริชาร์ดดอนเนอร์พักอยู่ในอังกฤษนั้นถูกวางระเบิดโดยกลุ่ม ไอ อาร์ เอ เคราะห์ดีที่เขานั้นและทีมงานไม่อยู่ที่นั่นตอนที่เกิดเหตุ และความตายเริ่มคืบคลานเข้ามา ผู้ดูแลสัตว์ในกองถ่ายถูกเสือกัดเสียชีวิตหลังจากถ่ายทำส่วนของเขาจนเสร็จไปได้ไม่นาน และเรื่องที่น่าช็อกที่สุดก็คือทีมงานได้เช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพื่อใช้ถ่ายภาพทางอากาศ แต่ในนาทีสุดท้ายพวกเขาก็เปลี่ยนใจยกเลิกการเช่าเครื่องไป ปรากฏว่าไอ้เครื่องบินลำนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุตก หลังจากบินไปได้ไม่นาน เดี๋ยวเครื่องบินเนี่ยชนเข้ากับรถยนต์คันหนึ่ง และผู้โดยสารบนเครื่องบินนั้นเสียชีวิตทั้งหมด นี่ถ้าทีมงานไม่เปลี่ยนใจ พวกเขาก็อาจจะอยู่บนเครื่องบินลำนั้นแล้วก็ได้ และนี่คือเหตุการณ์ที่สุดสยอง และตอกย้ำตำนาน The Omen มากที่สุด จอห์น ริชาร์ดสัน หัวหน้าทีมงาน Special Effect ผู้สร้างฉากตายสุดสยองต่างๆในหนัง ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง ในเนเธอร์แลนด์ หลังจากที่หนังเนี่ยฉายไปแล้ว และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ลิสมัวร์ ผู้ช่วยและแฟนสาวของเขาที่นั่งไปด้วย เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ด้วยสภาพที่ถูกตัดศีรษะ คล้ายกับฉากที่เขาเพิ่งสร้างในหนังไม่มีผิด และที่น่าขนลุกไปกว่านั้นก็คือ ว่ากันว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้ใกล้กับป้ายบอกทางไปยังเมืองออมเมน และป้ายนั้นอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเป็นระยะทาง หกสิบหกจุดหก กิโลเมตร เลข หกหกหก เนี่ยคือเลขแห่งซาตานตามความเชื่อนะครับ ทั้งฟ้าผ่า ระเบิด เครื่องบินตก สัตว์ทำร้าย และอุบัติเหตุสยอง ที่สะท้อนฉากในหนังยังเหลือเชื่อ เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ The Omen กลายเป็นตำนานหนังต้องสาปที่ทรงพลัง และน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่ง ยากที่จะหาเหตุผลใดๆมาอธิบายได้ และนี่คือสิบอันดับหนังที่ถูกกล่าวขานว่าต้องคำสาปจากเหตุการณ์ร้ายๆและโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงในกองถ่ายหรือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ละเรื่องมีตำนานและความน่าสะพรึงกลัวในแบบตัวเอง ฟังดูแล้วหลายเรื่องเนี่ยดูน่าขนลุก ชวนให้คิดว่ามีอาถรรพ์หรือพลังงานลึกลับบางอย่างอยู่เบื้องหลังจริงๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะเรื่องราวที่ดูประจวบเหมาะอย่างเหลือเชื่ออย่าง The Omen หรือ Poltergeist แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเบื้องหลังคำว่าคำสาปเหล่านี้ มันอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ความโชคร้ายที่ประจวบเหมาะพอดี หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดและความประมาทของมนุษย์เองสู่ความสูญเสียอันน่าเศร้า เหมือนกับเหตุการณ์ล่าสุดที่ยังคงอยู่ในความสนใจของพวกเรา กับกองถ่ายหนังเรื่อง Rust ที่นำแสดงโดยอเล็กบอลด์วิน ที่เกิดเหตุการณ์ปืนประกอบฉากลั่นอย่างไม่น่าเชื่อ จนทำให้ผู้กำกับภาพฮารินาฮัสซินเสียชีวิตไปอย่างน่าสลดใจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้แม้จะเกิดขึ้นในกองถ่ายหนัง แต่สาเหตุหลักที่ถูกสืบสวนและดำเนินคดีเนี่ยชี้ไปที่ความบกพร่องในมาตรการความปลอดภัย และความประมาทอย่างชัดเจน ไม่ใช่เรื่องของคำสาปหรือเรื่องเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยต้องย้อนกลับมามองหนังเรื่องอื่นๆในลิสต์นี้เหมือนกัน ว่าบางทีเนี่ยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับ The Crow จากปืนประกอบฉาก Twilight Zone จากความผิดพลาดของเอฟเฟกต์และเฮลิคอปเตอร์ หรือ The Conqueror จากการเลือกสถานที่ถ่ายทำที่ไม่ปลอดภัย มันอาจจะไม่ได้มาจากคำสาปเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นผลมาจากความผิดพลาดในการจัดการ หรือความประมาทเลินเล่ออย่างไม่น่าให้อภัยที่เราไม่อาจมองข้ามได้ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำก็คือ ไม่ว่าเบื้องหลังจะเป็นอะไร ทุกเรื่องราวที่เล่ามา มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริง มีผู้ที่ต้องเจ็บปวดและสูญเสียจริงๆ วงการภาพยนตร์แม้ว่าจะสร้างความบันเทิงให้กับเรา แต่มันก็มีความเสี่ยงและความอันตรายแฝงอยู่เสมอ และผู้ชมคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าคำสาปหรือเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุหรือความผิดพลาดที่น่าเศร้า ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ